ทำทุกอย่างถูกต้องยกเว้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะ คือความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ดู Eternity สามรักหนึ่งนิรันดร์นะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยอาจจะถูกโปรโมทว่าเป็นหนัง rom-com นะครับ romantic comedy แต่ถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหนังที่สำรวจความรักซะมากกว่านะครับ หนังเล่าเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งครับ ตายแล้วก็มาอยู่ในโลกที่เหมือนเป็นหลังโลกหลังความตาย เหมือนเป็น junction เหมือนเป็นจุดพักไว้เฉยว่าอ่ะเนี่ยภายในเจ็ดวันเนี่ยเดี๋ยวคุณจะต้องเลือกว่าคุณจะใช้เวลาทั้งชีวิตตลอดเวลาตลอดกาลของคุณเนี่ยที่ไหน โดยโอ้โหมันมีให้เลือกแบบหลากหลายมาก มันมีแบบโหเป็นร้อยร้อยเป็นพันๆนั่นเลยอะแล้วก็ต้องอยู่ที่เนี่ยใช้เวลาเจ็ดวันในการเลือก แล้วเขาก็ใช้เวลาปึ้งปังปึ้งปังใช้ชีวิตของตัวเองแบบเนี้ยไปไปเจ็ดวันพยายามจะไปตัดสินจงตัดสินใจแล้วก็มาเจอบาร์เทนเดอร์คนหนึ่งก็คุยกันเป็นเพื่อนกันเจอกันนิดๆหน่อยๆยังไม่ถึงเจ็ดวันยังไม่ทันได้ไปเมียตามมาด้วยเมียตายมาปึ้งมาเจอกันแล้วผลปรากฏว่าอีบาร์เทนเดอร์เนี่ยที่เคยเป็นคุยเคยคุยกันเมื่อคืนเนี่ยคือผัวเก่าของเมียคือผัวผัวคนแรกของเมียที่เคยแต่งงานกันแล้วอีผัวคนเนี้ยแม่งตายตั้งแต่อยู่ในสงครามแล้วรอเมียอยู่ที่เนี่ยไม่ยอมไปไหนไม่ยอมไปแบบ Eternity ไม่ยอมไปมีความสุขไม่ยอมไปเหี้ยอะไรคืออยู่ที่เนี่ยและอี junction เนี่ยก็ไม่ได้อยู่อย่างมีความสุขนะทุกคนก็คือแบบเป็นห้องแบบห้องแคบๆเล็กๆคือว่าง่ายๆคืออดทนรอเมียมาหกสิบห้าปีพี่ไมค์กูก็แบบอ้าวไอ้เหี้ยแล้วยังไงต่อแล้ว plot point ของเรื่องคือนางเอกของเรื่องจะเลือกใครมันดูเป็นหนังที่แบบว่าอ่ะก็เป็นความรักแบบ สองหนึ่ง เลือกไม่ได้ผู้หญิงเลือกไม่ได้ว่าว่าจะเป็นใครกันแน่ใช่ไหมครับแต่ที่มันลึกซึ้งไปมากกว่านั้นก็คืออีพระเอกกับนางเอกอ่ะที่ตายมาด้วยกันพี่ไมค์เทเลอร์กับอลิซาเบธโอเซนอ่ะที่ตายมาด้วยกันอ่ะมันไม่ได้ตายตอนหนุ่มสาวแบบที่เราเห็นในตัวอย่างคือมันอยู่มาด้วยกันจนมันแก่มากแล้วเว้ยแต่งงานกันมาหกสิบเจ็ดปีอ่ะแต่งงานกันมานานมากมันตายตอนแก่แล้วความสนุกอย่างนึงในหนังเรื่องนี้คืออะไรรู้ป่ะคือทั้งสองคนอ่ะแม่งเล่นเป็นคนแก่มันไม่ได้เล่นเป็นคนหนุ่มไม่เล่นเป็นคนสาวคือเล่นเป็นคนแก่ที่อยู่ในร่างของคนหนุ่มเท่านั้นเองซึ่งผมรู้สึกว่าโอ้โหดูสองคนนี้เล่นแม่งแม่งก็บันเทิงแล้วคืออลิซาเบธโอเซนอ่ะโอเซนอ่ะผมไม่เท่าไหร่แต่ไมค์เทเลอร์เล่นเป็นดีแล้วมันจะเป็นแบบลุงแก่ขี้บ่นที่มันเด๋อเด๋อดาดาเออมันจะมีความเด๋อเด๋อดาแล้วก็ผู้หญิงก็จะเป็นแบบอลิซาเบธโอเซนเขาก็จะได้เป็นแบบเหมือนแบบผู้หญิงแก่ๆนิดนึงอ่ะคือในเรื่องอ่ะเราจะเจอพวกเขาตอนที่แก่แล้วยังไม่ตายก่อนนะเว้ยเราก็จะมีภาพจำว่าเอ้ยเขาเป็นบุคลิกแบบนี้ทำตัวแบบนี้แบบพูดคุยกันแบบนี้แล้วพอมาเป็นเจอไมค์เทเลอร์กับอลิซาเบธโอเซนในวัยหนุ่มสาวที่เล่นอ่ะแม่งเล่นเหมือนเดิมเป๊ะคือมันแม่งเหมือนแม่งถอดแบบแม่งเหมือนเป็นคนเดียวกันแค่เป็นร่างที่หนุ่มกว่าจริงๆอ่ะคือผมผมเห็นว่าหนังมันมันเริ่มเปิดมาเงี้ยผมแบบโอ้โหเจ๋งว่ะแต่ในขณะเดียวกันแล้วไอ้ผัวเก่าที่ตายเนี่ยมันก็จะมีความเป็นแบบเป็นคนยุคเก่านิดนึงคือมันตายตั้งแต่ยังหนุ่มอ่ะมันก็จะไม่มีความแบบบุคลิกของความเป็นแบบเป็นคนแก่เลยเพราะว่าที่นี่มันก็จะไม่เหมือนกับในโลกแห่งความจริงใช่ไหมที่มันแบบว่าคุณต้องทำนู่นทำนี่ทำมาช่วงอาชีพคือมึงตายตั้งแต่มึงยังหนุ่มมากมันก็จะมีความเท่ความแบบบุคลิกอะไรบางอย่างที่มันก็พิเศษไปเลยแต่ขณะเดียวกันแล้วมันก็จะมีความแบบความแปลกๆของคนที่แบบติดอยู่ที่นี่มาหกสิบห้าปี มันไม่ใช่คนที่แบบว่าแบบคุยเล่นได้คุยสนุกหรือรู้จักอะไรเยอะแยะที่มันแบบที่ผู้หญิงรู้ว่าเออมันหกสิบเจ็ดปีต้องเป็นแบบนี้คุยเล่นคุยสนุกแต่อันนี้คือคือกูรักเมียอย่างเดียวแล้วกูก็ติดอยู่ตั้งแต่แบบสงครามเกาหลีอ่ะกูไม่รู้อะไรนอกจากนั้นแล้วอยู่ที่นี่มาก็คือไอ้เมืองเนี้ยมันก็ไม่ได้มีทีวีโลกแห่งความจริงคือมันห่างไกลจากสิ่งที่นางเอกเป็นสิ่งที่นางเอกรู้จักมาเยอะมากๆแต่มันรอมึงมาหกสิบห้าปี plot point ทั้งเรื่องก็คือการที่แบบตัดสินใจว่าจะไปไปอยู่กับใครกันแน่อ่ะลองใช้ชีวิตกับคนนี้ลองใช้ชีวิตกับคนนี้ blah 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 ไปเรื่อยๆระหว่างดูเนี่ยไอไอประเภทว่าสลับไปอยู่กับคนโน้นคนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้สนุกมากมายเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าสิ่งที่เจ๋งเลยคืองานสร้างงานสร้างโลกแห่งความแบบโลกที่ติดอยู่ระหว่างเป็น junction เป็นสถานีที่อยู่ที่เนี่ยกลางวันเป็นยังไงกลางคืนเป็นยังไงกลางวันคือมันไม่ได้เป็นแบบกลางวันกลางคืนจริงนะมันเป็นแบบเอาเอาป้ายเลื่อนอะ ป้ายเลื่อนมาฟืดฟืดฟืดแล้วก็กลางวันก็คือกดเปิดไฟปึ้งสว่างกลางคืนก็ปึ้งปิดไฟมันจะมีความเพี้ยนความแปลกของงานสร้างเนี่ยแทรกแซงอยู่ตลอดเวลาอะไรเหล่านี้ทำให้หนังยังน่าสนใจอยู่เพราะว่าไอ้ไอ้ประเภทที่แบบมันนั่งทะเลาะกันมันแย่งชิงกันมันเถียงกันอ่ะผมว่ามันไม่ได้สนุกขนาดนั้นแต่สิ่งที่หนังต้องการสำรวจจริงๆผ่านผ่านความสัมพันธ์ตรงนี้เลยคือความรักคืออะไรกันแน่แล้วถ้าเราจะเลือกเราจะต้องเลือกความรักแบบไหนความรักที่เป็นความรักบริสุทธิ์ที่คุณรอมาอย่างเนิ่นนานหกสิบห้าปีคือมึงรักมันรักมึงแน่ๆรักมาหกสิบห้าปีมันยอมรออยู่ที่เนี่ยยอมใช้ชีวิตลำบากอยู่ที่ junction เนี่ยหกสิบห้าปีเพื่อรอมึง หรือความรักที่ใช้ชีวิตร่วมกันมาตลอดเวลาหลายต่อหลายปีหนังมันดำเนินเรื่องไปด้วยว่าแบบไหนจะดีแล้วก็พาคนดูไปสำรวจทั้งสองฝั่งไปเห็นทั้งสองฝั่งไปรับรู้ทั้งสองฝั่งแต่เราเป็นคนดูเราก็เราก็เลือกไม่ได้อยู่ดีอ่ะเออหนังมันก็พาสำรวจไปในทุกทิศทางพาเราไปเห็นให้เราเหมือนไปนั่งอยู่กับนางเอกว่ามันก็เลือกไม่ได้พอยก็คือนางเอกจะเลือกยังไงผมว่าหนังร้ายกาจตรงที่เขาเขาพลิกแพลงไปมาเรื่อยๆพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาให้เราคาดเดาไม่ได้ว่านางเอกจะเลือกทางไหนทางแน่กันแน่ซึ่งมันไม่ได้มีแค่สองตัวเลือกมันมีตัวเลือกที่สามตัวเลือกที่สี่ตัวเลือกที่ห้าทางเลือกมันมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เลือกสรรกันได้แต่ในขณะเดียวกันแล้วทั้งทั้งที่หนังมีทั้งงานสร้างที่ดีมีการแสดงที่ดีมีการสำรวจพูดถึงความรักพูดถึงความสัมพันธ์ที่ดีทั้งหลายทั้งแหล่นั้นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมไม่สามารถที่จะชื่นชมหนังเรื่องนี้ได้อย่างเต็มที่เลยคือผมไม่สามารถที่จะรู้สึกถึงความรักของตัวละครเหล่านี้ได้เลยผมพูดถึงว่าผมไม่รู้สึกไม่ได้หมายความว่าผมไม่เข้าใจในเชิงของบริบทในเรื่องอะเราเข้าใจเว้ยว่าเออไอเนี่ยมันบุคลิกมันเป็นแบบตลกตลกเพี้ยนเพี้ยนบ้าบ้าบอๆเป็นลุงแก่ที่อยู่ด้วยกันมานานเข้าใจกันทุกอย่างเออเข้าใจว่าอลิซาเบธโอเซนรักคนนี้แต่ ในขณะเดียวกันแล้วอีกคนนึงที่รอรอมานานมันก็แบบรักจริงๆอ่ะมันแบบเป็นคนที่ตายจากกันไปแบบไม่ได้มีเวลาล่ำลาหรือแบบมีความติดค้างกันอยู่ในใจมันเป็นความรักแบบเล่าร้อนเงี้ยมันก็มันก็มันก็เข้าใจแต่ถามว่ามันรู้สึกว่าตัวละครเนี้ยมันรักกันไหมผมดันไม่รู้สึกเว้ยผมรู้สึกว่ามันมันต้องมีอีกหนึ่งเลเวลของของความสัมพันธ์หรือฉากบางฉากที่ทำให้ผมรู้สึกได้ว่านางเอกรักทั้งสองคนอ่ะไม่ใช่แค่พูดว่าฉันก็รักคุณไม่ใช่แค่แบบจับหน้าไม่ใช่แค่จูบกันไม่ใช่แค่แบบหัวเราะยิ้มด้วยกันมันต้องมีแบบอีกสักซีนหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าทั้งสองคนมันคือมันคือก้อนจิ๊กซอว์ที่ควรจะต้องประกบติดกันแบบที่ผมรู้สึกกับตัวละครคริสอีแวนแล้วก็ดาโกต้าจอห์นสันใน Materialist อะเรื่องนั้นอะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมึงควรจะต้องคู่กันดิมึงแบบมึงตรงนี้มึงเหมาะสมกันมากมันแบบจังหวะนี้มันดีมากมันแบบมันมันโอเคมากเลยนะแต่ว่าไอ้กับเรื่องเนี้ยผมดันไม่รู้สึกตรงนั้นมันเหมือนมันมันเหมือนมีจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์อันหนึ่งอ่ะมันหายไปจากหนังเรื่องนี้ซึ่งผมอ่ะก็จับไม่ถูกเหมือนกันว่ามันควรจะต้องมาใส่ตอนไหนควรจะต้องที่จะแบบปรับตรงไหนควรจะต้องทำตรงไหนเพราะหนังมันก็แน่นนะครับมันเป็นหนังที่เคลื่อนที่ไม่หยุดอ่ะคือสักพักหนังมันจะเป็นเรื่องราวของไมค์เทเลอร์ใช่ป่ะเข้ามาปึ้งปึ้งไมค์เทเลอร์สักพักพอไปเรื่องไมค์ปุ๊บปุ๊บมันปรับเป็นเรื่องของของอลิซาเบธโอเซนปึ้ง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 ไปเรื่อยๆมันเหมือนกับว่าหนังมันแทบไม่หยุดพักเลยแล้วหนังมันยาวมากทุกคนแต่ว่ามันไม่มีจังหวะหยุดพักมันไม่มีจังหวะแบบหยุดหายใจเลยซึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้ที่มันพอมันไม่หยุดหายใจอ่ะหนังมันไปเร็ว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 เรื่องเดิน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 อยู่ตลอดเวลาแล้วมันก็พร้อมจะพลิกผันไปตลอดเวลามันทำให้เราไม่สามารถสัมผัสความรักที่มากกว่าการบอกว่าฉันรักคุณคุณรักฉันจูบกันรักกันแบบนั้นได้มันกลายเป็นว่าเป็นหนังที่ทำทุกอย่างงานสร้างตัวละครการแสดงทุกสิ่งทุกอย่างมันเป๊ะหมดแต่หัวใจที่ทำให้เราเชื่อว่าตัวละครนี้มันรักกันสำหรับผมอะหนังมันไม่ประสบความสำเร็จนะตรงนี้เลยแต่ถามว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แย่หรือเปล่า Eternity สามรักหนึ่งนิรันดร์ไม่ใช่มันเป็นช่วงเวลาที่ดีผมก็ดูไปได้เรื่อยๆดูได้แบบเพลินๆดูว่าเออมึงจะไปทางไหนกันแน่ลุ้นไปทางไหนกันแน่งานสร้างดีไม่ได้รู้สึกว่าแบบเออแยงแสงแยงตาอะไรแต่พอไอ้ส่วนที่สำคัญที่สุดไอ้ส่วนแก่นกลางที่เป็นความรักของตัวละครเราไม่สามารถซื้อหามันได้ไม่สามารถจะเชื่อในสิ่งที่ตัวละครพูดออกมาได้ในบทบาทที่ดีที่ make sense ที่เล่าเรื่องดีแต่พอเราไม่สามารถเชื่อในแก่นกลางมันได้ผมก็ต้องบอกว่า Eternity สามรักหนึ่งนิรันดร์ว่าง ก็ดูแล้วกันครับบางครั้งองค์ประกอบที่ดีอ่ะมันก็ช่วยหนังได้แต่ถ้าหัวใจของคุณอ่ะมันไม่ได้อ่ะผมก็ไม่สามารถจะแบบผลักมันไปที่เชียร์ให้ดูได้ผมผมคิดอยู่นานนะระหว่างสองอันนี้ว่าจะไปทางไหนดี แต่ยิ่งคิดถึงมันมากเท่าไหร่อ่ะเราก็คิดถึงแค่องค์ประกอบคิดถึง dialogue มากกว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจเราสำหรับผมความรู้สึกมันจึงคือสิ่งที่สำคัญที่สุดอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยอยู่แค่ว่างก็ดูแล้วกันนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะส่วนใครมีคำถามอะไรมากไปกว่านี้เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์ลองบอกกันมาได้นะครับตีลังกาดูหนังนะครับยังคงเป็น partnership อยู่กับทาง Shopee นะครับแอปพลิเคชันซื้อสินค้าออนไลน์นะฮะวันนี้เราจะนำเสนอหมวกบีนี่ นี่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 แบบนี้เลยนะครับ เป็นสิ่งที่ผมใส่มาเป็นแฟชั่นมาอย่างเนิ่นนานนะครับ เพื่อที่ว่าเราอยากจะได้ผัวของเราเนี่ยมีสีสันต่างๆ ที่บางทีเราอาจจะเข้าหรือไม่เข้ากับเสื้อผ้าที่เราใส่นะ อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสีเดียวกันเลยนะครับ แต่ถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศให้มันสีมาตัดกันหน่อยคุณก็ใส่สีม่วงเข้าไปครับ ปึ้มนะ feeling แตกต่างกันอย่างสมบูรณ์นะฮะ แล้วก็อีกที่สำคัญเลยคือมันใส่เป็นแฟชั่นได้ตรงที่ว่ามันไม่ได้มียื่นข้างมาข้างหน้าอย่างเงี้ยมาเป็นเงาบังหน้าเวลาถ่ายรูปเลิบอะไรก็ดูดีดูมีมิติโดยเฉพาะที่มีสีสันต่างๆเนี่ยมีมิติมาก ผมจะเล่าให้ฟังผมเคยไปทริปทริปหนึ่งที่หัวหินไปโรงแรมเดอะสแตนดาร์ด พอผมใส่ beanie สีม่วงไปกับเสื้อเชิ้ตข้างนอกผมสีม่วงไปเต้นริมทะเล ในงานนั้นเขาถ่ายรูปผมไปลงเว็บไซต์ลง Facebook The Standard เลย แล้วคนเลือกผมเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะ เป็นแบบคนที่ฝรั่งเมืองนอกเขาเลือกไปเพราะว่าเราแต่งตัวแล้วมันดูสนุก มันทำให้การแต่งตัวเราดูสนุกมากยิ่งขึ้น ให้ดู funny ให้ดูแบบว่าเป็นพื้นที่สำหรับคนสนุก ผมว่าหมวก beanie มันตอบโจทย์ตรงนั้นได้ ส่วนเรื่องถ้าไปต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วผมก็เคยมีนะ แต่เวลาต่างประเทศผมใส่อย่างนี้เลย <laughs> ผมแม่งหนาวหู ผมก็อยู่เงี้ยทุกคน เพราะมันหนาวหูเว้ย มันจะเดินอยู่เงี้ย เออ อยู่อย่างเงี้ย จะ feeling แบบเยอะกว่านี้หน่อย อาจจะต้องใส่หมวก แต่ว่าถ้าเป็นของไทยอ่ะ ผมจะใส่ประมาณประมาณนี้พอครับ จะไม่ได้ใส่ลึกมากนะครับ ก็ถ้าใครชอบหมวก beanie แบบนี้นะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อในลิงก์ใน description ด้านล่างกันได้นะครับ คุณได้หมวก beanie ในราคาไม่ถึง สามสิบ บาท แต่ผมได้ค่าคอมมิชชั่นจากคุณด้วยนะครับ หรือถ้าใครรู้สึกว่าไม่ได้อยากซื้อหมวก beanie อยากสนับสนุนตีลังกาดูหนังซื้ออย่างอื่นใน Shopee ก็สามารถกดลิงก์หมวก beanie ไปไปหน้าหมวก beanie แล้วครับ แล้วก็ไปซื้อสินค้าที่คุณอยากซื้อ หรือถ้าใครอยากจะช่วยเหลือตีลังกาดูหนังแบบเขาเรียกว่า Ultimate Level นะครับ ก็ทำได้โดยการที่ส่งลิงก์ที่คุณจะซื้อของมาให้ เดี๋ยวเรา gen ลิงก์ไปปุ๊บ ถ้าคุณซื้อผ่านลิงก์นั้นเป็นของสิ่งนั้นปุ๊บ ผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากร้านค้าด้วย นอกจากได้ค่าคอมมิชชั่นจาก Shopee นะครับ ก็จะได้ยิ่งได้เงินค่าคอมมิชชั่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็มีหลายๆท่านที่ทักเข้ามาอยากให้ gen ลิงก์ให้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนเป็นอย่างสูงที่สนับสนุนตีลังกาดูหนังนะครับ หรือถ้า